โชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไป เอ้ยเอ้ยไปเลยวะไปเลยวะ ตึงตึงเลย จอเจริญสุขขอบคุณครับ ตัวไวตัว ไปเลยครับคุณล้ำยอดครับ
ครับไป เก้าเก้าก้อนยอด
คุณครับ ไหลพอใส่น้อมานี่
ครับออกตัวนิ่มนะครับวันนี้
อ่า
ครับมีมองหักนะครับ
อ่าเราลุ้นเลยครับเราลุ้นเลย
มีมองหัก
เราลุ้นเวลาอย่างเดียวเลยนะครับ
เบิ่งว่าเป็นหัว